สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox อีกเช่นเคยแล้ววันนี้เรามาอยู่กับ map Metro Light City ซึ่งมันก็คล้ายๆ map ที่ผมเคยเล่นน่ะ เออ map นั้นนั่นแหละ บอกเลยนะคลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น ผมจะเอาแบบ เอาแบบ real time เลยอะเออ แบบ real ๆอะ ซึ่งจะหายไม่นานก็ขอลงคลิปแบบยาวๆหน่อยเลย แก้ไข แก้ไขตัวเองที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเลย ขอแบบ real time เลยอะ real time แบบยาวๆ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น ซึ่ง map นี้ก็ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่า map ที่แล้วเนี่ย มันไม่ มันไม่สามารถแต่งรถได้ แต่แบบเนี้ยสามารถแต่งรถได้ นี่ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู นี่แบบ อ่า รถคันไหนวะนะ นี่ รถคันนี้เลย นี่คันนี้เลย Ford Ranger Raptor <laughs> คล้ายๆเลยอะคล้ายๆ Ford Ranger นี่เท่เลย เท่มากๆ นี่ สามารถแต่งได้ นี่ สามารถแต่งใส่อะไรก็ไปก็ได้ นี่ นี่ลำโพงตั้งไว้บนหัวเลย มันหลังคารถเลยดีเลย นี่อาหมีตั้งไว้บน <laughs> ดีเลยอะ เท่มาก นี่ เราสามารถเปลี่ยนท่อ เปลี่ยนล้อได้ นี่โคตรเท่ แต่ผมชอบสีแดงมากกว่า สีแดงกับดำมันตัดกันแล้วมันเท่ดี ไป เราขี่รถกันไปดีกว่า ดูที่มันจะแรงขนาดไหนเชียว โชว์ความแรงสักหน่อย โอ้โห แต่งรถเท่ แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ <laughs> อ่า วันนี้ผมจะพาไปลงไปนั่งรถไฟใต้ดินกันวันนี้ นั่งรถไฟใต้ดินกัน อ่า ตรงตรงนี้เป็นที่ขายตั๋ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ภาษา ไม่ใช่ภาษาอื่นนะ ขายตั๋วรถไฟ <laughs> นี่แหละเขาได้มาแล้ว ลงบันไดเลื่อนเลย สแกน ปั๊บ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  อืม โอเค แล้วก็ได้มาแล้ว แล้วก็ไปนั่งรถไฟเลย รอให้ประตูเปิดก่อน เปิดตีประตู โอเค เรานั่งตรง นั่งหน้าดีกว่า ดูวิวดูวิว เราก็นั่งเลย นี่ เราสามารถปรับ ทำปรับท่านั่งของเราได้นะ นี่ กดตรงนี้เลย นี่ ปรับท่านั่งของเราได้ นี่ นี่เป็นนั่งแบบ นั่งแบบเอ๊ะมาถึงว่า สงสัยสงสัย นี่นั่งแบบสบาย นี่นั่งแบบโอ้โคตรสบาย <laughs> อันนี้นั่งแบบ อืม ชิวๆ อันนี้นั่งแบบเรียบร้อย ส่วนนี้นั่งแบบเรียบร้อย แอบดูน่ารัก อ่ะเราลงไปดีกว่า โอ้ย ประตูหนีบ <laughs> เราอยู่ที่สถานี Chapel Hill Chap Chapel Hill เหรอ ใช่ไหมน่าจะใช่นะ อ่านอย่างนี้ นี่สถานีต่อไปสถานี Blue Gate โอเคลงสถานีดีกว่า เราไม่รู้จัก เฮ้ย ว่าไง นายจะไปไหนอ่ะ เราขึ้น เดินขึ้นดีกว่า ขึ้นบันไดเลื่อนมันช้าไป เอ๊ะ สมมติว่าถ้า ถ้าเราเสกรถมาตรงเนี้ย มันมาได้ไหม ลอง ลองดู ลองดู มาได้ไหม <laughs> มาได้ มาได้ โอ้โห เราจะออกไงวะ <laughs> ไป เอา ติด ติดอะไรวะ อ๋อ บัก บักนิดหน่อย บักนิดหน่อย อู้อู้แหลกด้วย มีบักนิดหน่อยแล้วก็แหลกด้วย โอเค นั่นก็จะเป็นตึกอะไรสักอย่าง ว้าย เนี่ย วัดกินครอ ไปแล้วเสกรถมาดีกว่า มา ออกมา โอเค ขับรถกันเลย เอ๊ะ อยู่ที่ไหนวะเนี่ยเราเนี่ย ลงมั่วเลย ลงมั่วสถานีเลยเนี่ย อ่า รถก็ไม่เป็น แต่ชีวิตจริงครับ ผมขับรถกระบะเป็นนะ <laughs> อ่า โอ้ ไม่ค่อยมีเลยอะ ไม่ค่อยมีคนเลย เมืองมันดูเงียบเหงา เงียบเหงา โอ้ บ้าว อยู่แหละ ไปสร้างบ้านที่อื่นกันดีกว่า เฮ้ย รถไหล รถไล่ รถไล่ ช่วยด้วย รถไล่ ไป เราไปสร้างบ้านที่อื่นดีกว่า แต่ข้อดีมันก็มีนะ แมปเนี้ย ข้อ ข้อ ข้อเสียก็คือ บ้าน หรือรถอะไรเนี่ย มีน้อย <laughs> มีน้อยมาก อ่า มันก็มีแค่นี้บ้านนะ เราก็จะสร้างบ้าน อ่า หลังไหนดีวะ หลังนี้ก็แล้วกัน นี่ หลังนี้นี่มี option เยอะ นี่ เราสามารถเปิดปิดไฟได้ นี่ map ที่แล้วเนี่ย มันปิดไฟเปิดไฟไม่ได้นะ map ที่แล้วนี่ map นี้ option เยอะ นี่ เราสามารถปิดเปิดไฟได้ แล้วก็เปิดลงรถได้ นี่ เป็นไงล่ะ แล้วก็มีปิดผ้าม่านก็ได้ นี่ เปิดผ้าม่าน ปิดผ้าม่าน นี่ แล้วก็เปลี่ยนสีบ้านของเราได้เหมือนกัน อ่า เปลี่ยนตรงไหนก็ไม่รู้ ไม่มีสีเลย อ่า เสกรถของเรามาก่อน อ่า รถ รถ นี่ เสกรถมา รถเก๋งดีกว่า รถเก๋งผมก็แต่งไว้ นี่ เท่เลย เท่เหมือนกัน ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ไม่เหมือน Ford Ranger Raptor เอ๊ะ <laughs> Ford อะไรวะ Ford Raptor Ford Ranger โอ้ เอาเล่นทั้งแม่ง โอ้ย โอ้ย แบบสั่น แบบสั่น โอเค ปิด ลงรถได้ ปิดเลย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปข้างนอกก่อน โอเค ปิดได้ นี่ จะมีอะไรของเล็กๆน้อยๆสำหรับการเล่น นี่ มีสเก็ตบอร์ด แล้วก็มีที่ยก มีไฟฉาย มีอะไรเยอะแยะให้เราได้เล่น นี่ โอ้ย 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 วันนี้แต่งตัวน่ารักน่ารัก โอ้โห เป็นไงนะ ผู้หญิงออกกำลังกายด้วย ช้าไหมล่ะ ฮะ นี่ออกกำลังกายโชว์ไปเลย นี่ โชว์บ้านหลังนู้นไปเลย ว่าไง ฮะ เห็นสาวเปล่า ฮะ สาวเนี่ย สาวออกกำลังกายเนี่ย เนี่ย ตบมือด้วย ตบมือด้วย แหม เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะ เล่นโทรศัพท์ดีกว่า ฮัลโหล เล่นโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ อืม เอ๊ะ วันนี้จะไปดูหนังฟังเพลงกับใครดีนะ เดินไป เดินไปมั่วๆ อ้าว เดี๋ยวเราจะเดินไปทำไมวะ บ้านเราอยู่นี่ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว เราไปแกล้งไปแกล้งบนฝั่งข้ามดีกว่า เอ๊ะ มันมีไหม มันไม่อยู่นี่วะ เอ๊ะ ทำอะไร <laughs> ทำอะไร อ๋อ ฮัลโหล ฮัลโหล เอ๊ะ ใครวะ เอ้า เอ้า ใครวะ <laughs> ใครวะ ล็อกประตูบ้านก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวมันเข้า เดี๋ยวมันเข้า ล็อกประตู นี่ เราสามารถวิกริงกดเรียกได้ วัดยังไม่หาอุ๊ย เอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ขึ้น <laughs> บ้าหรือไง เออ อยู่ดีก็มาให้ขึ้น มาบอกพอแตก โอ้ย เอา โอเค ดีเนาะ ปิดประตูบ้าน ล็อกประตู อ่า ตรงนี้ต้องล็อกด้วยเหมือนกัน ก็เหมือนบ้าน เหมือนบ้านของจริงเลย ต้องล็อกทุกด้าน อืม การขโมย การเกินขโมยขโจร ออปชั่นเยอะมาก ทำอาหาร ทำอะไรดี ทำข้าวผัดกุ้งดีกว่า อืม ทำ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  โอเค ได้แล้ว วางตรงนี้เลย อืม ทำอะไรอีก อืม ทำต้มดีกว่า นี่ ต้มเลย เสร็จแล้ว วางไม่ได้ นี่ นั่งเลย แล้วก็กินได้ โอ้โห ไม่กลัวอาหารหกเลย <laughs> อ่า แล้วก็กินอีก อืม ยกซดเลย ไม่ต้องเกรงใจแล้วจังหวะนี้ อ่า ล้างมือ แต่ก็ต้องล้างมือนะจ๊ะเด็กๆ ความสะอาด อ่า ล้างเสร็จแล้ว หาอร่อยกินกันดีกว่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 ปิด <laughs> อ่า เปิดตู้เย็น อืม มีนมด้วย เอาอะไรดี เอาโค้กดีกว่า กินโค้ก คอแห้งคอแห้ง เอ้ย ไม่ใช่โค้ก แอปเปิ้ล <laughs> ไปเลยไปสำรวจห้องดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โอเค ห้องนี้น่าจะเป็นห้องทำงาน อ่า ปรับแต่ง ปรับแต่งเก้าอี้ได้ อ่า เป็นไงล่ะ บอกแล้วเกมนี้ออปชันเยอะ ลูกเล่นเยอะ อ่า ปรับแต่งที่นั่ง โอเค ปรับแต่งที่นั่งได้ โต๊ะก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนกัน นี่ เอาเป็นแบบ เอ่อ อันนี้ดีกว่า นี่ หรูๆหน่อย หรูๆขึ้นมานิดนึง อ่า ผมก็ปรับแต่งได้เหมือนกัน อ่า จะเป็นสีอะไรดี พื้นเป็นนี่กว่าสี อ่า ให้เหมาะกับ อืม สีอะไรดีวะ อุ๊อะไรวะ เอาเสียงใครแซดรถวะ สีนี้ดีกว่า อ่า เข้ากับพื้นโต๊ะดี โอเค ใช้คอมพิวเตอร์ได้ นี่ อืม วันนี้ search ช่อง เม้ง ดับเบิลยู พี ผู้ติดตาม หก คนณ ปัจจุบันตอนนี้ ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ห้องอาบน้ำ ใช้ห้องน้ำได้ ใช้อ่ะ <laughs> เอ๊ะ ใครมาเกาะ ใครมากดกิ่งเรียกว่า มากดกิ่งเรียก เอา <laughs> โอ้ มาเองอยู่นี่ดีกว่า อ้าว ว่าไง no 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 ตีลังกาโชว์ไปหนึ่งที <laughs> ไปแล้ว ขึ้นไปรีวิวต่อ <laughs> ขอโทษด้วยนะ วันนี้ดูช่วงการรีวิวก่อน อ่า เตียง เตียงเราปรับแต่ง เอ้ย เตียงเราปรับแต่งแบบเนี้ย มันจะปรับแต่งได้เนาะ อ่า เราเอาเป็นโต๊ะ โต๊ะแบบดีกว่า อ่า เราสามารถ นี่เป็นพักผ่อน โอ้โห ดูท่าเซ็กซี่เหลือเกิน นี่เราสามารถปรับท่าได้เหมือนกัน นี่ เซ็กซี่ อืม อันนี้ก็เซ็กซี่นิดนึง อืม นี้การนอน โอ้โห <laughs> นอนจมดิน <laughs> จมเตียงเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นห้อง น่าจะเป็นห้อง ห้องนั่งเล่นนะ เออ อันนี้ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า อันนี้เป็นห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำ โอเค <laughs> ปิดประตูกัน แต่คนเห็น <laughs> โอเค เราไปสำรวจห้องอื่นกันต่อดีกว่า ห้องนี้ก็เป็นห้องน้ำ ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องนอน มีคอมพิวเตอร์ ปรับแต่งก่อน มันเชยกันไป อืม เอาหลังนี้ไม่ได้ เรามีตังค์ไม่พอ เอาอันนี้ก็แล้วกัน หรูๆขึ้นมานิดหน่อย <laughs> มารีวิวห้องอื่นกันดีกว่า อ่า อันนี้จะเป็นห้องนอนเหมือนกัน มันก็มีตู้เปลี่ยนเสื้อผ้า อ่า เราสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลย โอเค เอาไปรีวิว รีวิวไหนดีวะ น่าจะหมดแล้วเนาะ หมดแล้ว โอเค นี่วิวห้องน้ำไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็น นี่สามารถปรับแต่งเปลี่ยนต้นไม้ได้ เอาเป็นอะไร ต้นนี้ <laughs> กระบองเพชร โอ้โห ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา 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 เป็นต้นไม้ดีกว่า ดูแบบ ดูธรรมชาติดี อ่า ดูเป็นธรรมชาติ ปรับแต่งได้ นี่ก็จะเป็นโคมไฟ โคมไฟเราสามารถปรับแต่งได้เป็น โต๊ะ อ่า เปลี่ยนเป็นโต๊ะดีกว่า อ่า เป็นโต๊ะแล้วก็มีเอาไม้วางไว้ ล็อก อ่า เราสามารถล็อกประตูของเราได้ เปิด โอเค นี่ สามารถปรับเปลี่ยนแต่งได้เหมือนกันเลย ซึ่งแบบนี้เป็นแบบที่ดีมาก ผมชอบ <laughs> ชอบมากๆอ่ะ เออ มีลูกเล่นเยอะ อ่า นี่ เราสามารถ นี่ มีทั้งหมดเลย นี่ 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 กีตาร์ก็มี อาหาร นี่ เล่นสเก็ตบอร์ด ใส่ <laughs> ไปแล้วนี่ เป็นไงล่ะ โอ้โห แต่มันควบคุมยากจังวะ <laughs> ไม่ ไม่เอา ไม่เอา ควบคุมยาก อ่า อันนี้ก็จะเป็น โทรโข่งมั้ยเนี่ย ฮะ ไม่ใช่โทรโข่ง ที่ดับไฟ <laughs> ดับถังดับเพลิง ถังดับเพลิง ฉีดนี่เดียว อ้าว ไม่ได้อะ ใครมาอีกเนี่ย ได้มาอีก โอ้ ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวฉีดใส่ซะ ล็อกประตู อ่ะ เราอนุญาตให้เขาเข้ามาก็แล้วกัน อ้าว แล้วมันเอารถมาจอดบ้านเราทำไมเนี่ย <laughs> ฮะ เอารถมาจอดบ้านเราทำไม ฮะ เออ ไม่รู้เรื่องเลย เออ รถมาจอดบ้านเราเฉยเลย โอ้โห มีบ้าน ทำไมเขาฮิตกันบ้าน บ้านนี้อย่างนั้น เออ สงสัยบ้านนี้มีที่จอดรถ อืม เขาเลยฮิตบ้านนี้ โอ้โห ปรับแต่งไอ้นี่หน่อย อืม ดูหรูขึ้นมานิดนึง โอเค ใครวะ ฮะ รถใครวะ ไม่ใช่รถเรานี่ ใช่ปะใช่รถเราปะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดดูลงรถก่อนลงรถ เอ้า <laughs> รถเราหาย น่าจะเป็นตอนเอาสเก็ตบอร์ดออกมาแน่เลย น่าจะหายเท่านั้นแหละ โอ้ว่าไงจ๊ะพ่อหนุ่ม หืม ว่าไงจ๊ะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม อ้าวพ่อหนุ่มหนี พ่อหนุ่มหนีอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ถ้าใครอยากให้เล่นแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มานะ ก็ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อ้าว มาทำไมวะน่ะ <laughs>